น่าเบียร์นะ
วินกินเยอะเกินไปไหม เกิน
เกินไม่มุ้ย
เออ เกินปุยมุ้ย วินกินเยอะเกินปุยมุ้ย
เกินมุ้ยมุ้ย
เออ เกินปุยมุ้ยมุ้ยแหละ วินกินเยอะเกินปุยมุ้ย อร่อยใช่ไหมล่ะ มันอร่อยใช่ไหม ไม่มีโพนี่ โพนี่ โพนี่ โพนี่
โพนั่น โพนี่
โพน่า
โพน่า <laughs> ป๊าป๊านี่
โพนี่
เออ โพนี่ บ๊ายบาย
นี่ นี่ นั่น นั่น นี่ นี่ นั่น
บ๊ายบายกันสิ บ๊ายบายกันสิ โอ้ย อร่อยจังเลย
นะ
รถอะไรดีอะ รถยนต์เหรอ เออ รถยนต์ เอาอีกไหมอะ ถ้าหมดแล้ว ฮะ อะไรนะคะ <laughs> จ้องขนาดนี้ จะขึ้นทางด่วนแล้วนะ ว้าย จริงจังเหรอลูก ว้าย มองทางจริงจังขนาดนั้น เอามา เอามา มาม่ากินเองถ้างั้นน่ะ เอามา มาม่ากินเองมา มาขอกินหน่อย มา ป้อนมา โอ้ย ขอน้อย วินกินเยอะเกินปุยมุ้ย วินกินเยอะเกินปุยมุ้ย ดู วินกินเยอะเกินปุยมุ้ย มีใครอยากกินกับกวินบ้างครับ มองจริงจัง เนี่ย มาม่ามาเมื่อกี้ เซ็นทรัลอะไร เซ็นทรัลอะไรเมื่อกี้ นี่ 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 เซ็นทรัลอยู่ข้างหน้าเนี่ย วินน่ะ ไม่สนใจเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เลยเหรอ มาม่ามาซื้อเฟรนช์ฟรายให้หนูเลยนะ โอ้ มาซื้อเฟรนช์ฟรายที่นี่เลย พี่ป๊อปต้องติดใจแน่ๆ เลยอะ เฟรนช์ฟรายชีสเนอะ เฟรนช์ฟรายชีสนะ วินชอบไหม ตกใจ หายกลัว มีพูดไปได้ โอเค โอเค กินได้